เริ่มค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกค่ะ อายุสามสิบขวบ หนูมา มากำลังสอนแต่งหน้าค่ะ นี่ทุกอย่างของนะคะ แล้วก็มาอันนี้ กรอบแป้งนะคะ ยังไงนะคะ
เอาทำ
เอาอันนี้ก่อนนะคะ นี่พอเราก็ดับประดับแต่งหน้าตัว ผิว ผิวทาไรคางค่ะ แล้วก็ตบ ตบที่ มันแนวแบบนี้ ข้างแล้วก็จะได้ค่ะ พอ เรามาเริ่มเขียนคิ้วต่อไปแล้วก็ ใช้อันสีดำ ให้ดูเขียน คิ้ว ประมาณดับขนตา ดับขนตาแล้ว เขียนคิ้ว เขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้ว แล้วก็ มาทา อะไรเลื่อนไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็ ใช้ ใช้ สีน้ำเงินค่ะ แต่แต่ตรง พุ่มจาก ที่ตรง พอขอตา
นั่นทำอะไรอ่ะ
แต่หน้า
โอ้ เขาใช้อะไรอ่ะเขียนอะไรเนอะ
อัน
หยิบปิดตา
หยิบผิด เอาเขียงเขียงที่มัน เขียงข้อปากของค่ะ เขียงข้อปากสมัยแบบนี้
เฮ้ย อะไรเนอะเขียนตรงไหน
เขียงข้อปาก
อุ้ย ทิมตาเลยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ลงขอบตา
ก็ต้องปิดตาก่อนสิลูก
ต้อง ปิดตาให้มันเรียบร้อย ถ้าไม่ปิดตาก็มันเสียใจ